แก่แบบไม่มีคุณภาพ แก่แล้วไม่ได้ดูแลตัวเอง ปล่อยให้ร่างกายเสื่อมสภาพ ร่างกายเราจะเริ่มมีความเสื่อม ความจำเริ่มไม่ดี ขี้หลงขี้ลืม เหนื่อยง่าย เจ็บป่วยบ่อย ผิวพรรณเริ่มเปลี่ยนแปลงไป คำว่าแก่เป็นได้ทุกช่วงอายุ เรียกว่าอายุเยอะขึ้นดีกว่า หรือร่างกายเปลี่ยนแปลงไปเนี่ย จริงๆแล้วเริ่มตั้งแต่ตอนเราเกิดเลย พอเราเกิดเนี่ยอายุเราก็เยอะขึ้นเรื่อยๆ ช่วงแรกก่อน ยี่สิบห้า ปี ร่างกายเรามีการเจริญเติบโต เสริมสร้าง ซ่อมแซม มากกว่าเสื่อมสภาพ แต่พออายุสัก ยี่สิบห้า ปีขึ้นไปแล้ว โกรทฮอร์โมนต่างๆทำงานน้อยลง ฮอร์โมนต่างๆเริ่มทำงานน้อยลง ร่างกายเราจะเริ่มมีความเสื่อมมากกว่าการซ่อมแซม การเจริญเติบโต เพราะฉะนั้นคำว่าแก่เป็นได้ทุกช่วงอายุ ความจำเริ่มไม่ดี ขี้หลงขี้ลืม เริ่มอ่อนเพลีย เริ่มเหนื่อยง่าย เริ่มเจ็บป่วยบ่อย เริ่มไม่สบาย นอนมากขึ้น นอนไม่อิ่ม นอนไม่พอ หายใจหอบเหนื่อย ทำอะไรนิดอะไรหน่อย เริ่มเหนื่อย ผิวพรรณเริ่มเปลี่ยนแปลงไป ผมเริ่มร่วงมากขึ้น อันนี้แหละเรียกว่าร่างกายเราเริ่มแก่ชราแล้วนั่นเอง ป่วยได้ไหมป่วยได้ แต่ไม่จำเป็นต้องป่วย เพราะอะไร ถ้าเราดูแลสุขภาพไว้ดี หลายๆคนเนี่ยถ้าดูแลสุขภาพไว้ดี ดูแลไว้ตั้งแต่ต้น ตั้งแต่เนิ่นๆ โอกาสเกิดการป่วยน้อยลง เพราะฉะนั้นการเกิด การแก่ การเจ็บ การตาย มีสิ่งเดียวที่เราลดแล้วหลีกเลี่ยงได้คือการเจ็บป่วย เจ็บป่วยเนี่ยแหละ เป็นตัวที่เราหลีกเลี่ยงได้และเกิดให้น้อยที่สุดได้นั่นเอง ไม่ได้นับว่าเป็นโรค แต่ถ้าแก่แล้วแก่แบบไม่มีคุณภาพแก่แล้วไม่ได้ดูแลตัวเอง แก่แล้วปล่อยให้ร่างกายเสื่อมสภาพมากกว่าช่วงอายุที่ควรจะเป็น อันนั้นแหละเรียกว่าแก่แล้วเป็นโรค เพราะฉะนั้นอย่างที่หมอบอกไปเลยว่า ถ้าเราดูแลสุขภาพไว้ก่อน ดูแลสุขภาพเป็น ดูแลสุขภาพถูกต้องเหมาะสม ตามแต่ละช่วงวัย ตามแต่ละช่วงอายุ สิ่งเหล่านี้จะทำให้เรานะครับแก่อย่างมีคุณภาพ แก่อย่างมีความสุขนั่นเองนะครับ